เรามาทวนไลฟ์นี้นะคะ มาสรุปไลฟ์นี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง Could you repeat that please? Could you repeat repeat นะคะ Could you repeat that please? Repeat that please แปลว่าคุณช่วยกรุณาพูดซ้ำหน่อยได้ไหมนะคะ เราใส่คำว่า please เข้าไปเพื่อให้มันประโยคมันเพราะขึ้นนะ เพราะขึ้นสุภาพขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ข้อ สอง Could you say that again please? Could you say that again please? คุณช่วยกรุณาคุณช่วยกรุณาแบบพูดสิ่งนั้นซ้ำซ้ำอีกครั้งได้ไหม คุณช่วยพูดสิ่งนั้นซ้ำอีกครั้งได้ไหม ข้อที่ สอง ข้อที่ สาม Could you give me an example? Could you give me an example? คุณช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมนะคะ คุณช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม แล้วข้อที่ สี่ นะคะ Could you rephrase that? Could you rephrase that? Could you rephrase that? คำว่า rephrase ว่าพูดซ้ำ คุณช่วยพูดซ้ำหน่อยได้ไหมนะคะ นี่คือ สี่ ประโยคค่ะ ที่โค้ชตั้งใจเตรียมมานะคะ แล้วถ้าใครนะคะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษตัวเองอ่อนค่ะ อยากมาปูพื้นฐานกันใหม่นะคะ coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่ หนึ่ง นะคะ ทักไลน์แอด coachrapat ปิดนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทเรียนนะคะ ราคาลงทะเบียน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะ ขอดูตัวอย่างแล้วก็สมัครเรียนได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกจะมาเรียนฟรีด้วยกันอีกทุกวันก็ได้นะคะ หวังว่าวันนี้เครื่องหวังว่านะคะ ขออภัยพูดเร็ว หวังว่าค่ำคืนนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สี่ ประโยคนี้จะทำให้คุณเอาไปเพิ่มพูนความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกคนที่มาไลฟ์ด้วยกัน มาดูด้วยกัน มาเรียนด้วยกันนะคะ สวัสดีนะคะ